เรียงพี่ออยเลย
มันเคยฉี่ใส่ที่นอนสมัยตอนเตะฟุตบอลโรงเรียนด้วยกัน ผมก็เลยถามว่าเลิกฉี่ใส่ที่นอนยังทุกวันนี้คือน้องอยู่ต่างจังหวัดแล้วน้องขึ้นมาเที่ยวกรุงเทพหรือน้องอาจจะตื่นสีแสงก็ผมก็ไม่รู้อันเนี้ย
ต่างที่ต่าง
ต่างที่
ตื่นเต้นตื่นเต้น
คราวนี้ครับ ผมก็นอนอยู่ บนที่นอน
เริ่มยัง
กับเพื่อนผมสองคนเนาะเพื่อน
ครับ
มึงนอนฝั่งซ้าย
ฝั่งซ้าย
ถ้าหันหน้าเข้าเตียงเอางี้มึงนอนฝั่งขวาถ้าหันหน้าเข้าเตียงมึงนอนฝั่งขวา
รีบรีบ พี่ไม่ต้องเกินเยอะ
นอนฝั่งซ้าย
จบไป
แล้วคราวนี้พอนั้นมาปุ๊บพอนี้ครับทุกคนพอพวกผมกำลังจะหลับ ขอบคุณครับขอบคุณพี่อ้อมครับ พอพวกผมจะหลับปุ๊บ ไอตัวเนี้ยเนี่ย ไอตัวเนี้ย มันขึ้นมานอนตรงกลางนะครับผมนอนซ้ายเกมนอนขวามันขึ้นมานอนตรงกลางแล้วคราวนี้พอมันขึ้นมานอนตรงกลางเสร็จปุ๊บ พวกผมรู้ตัวอีกทีคือผมรู้ตัวก่อนเพื่อนผมมีความรู้สึกว่าเอ้ยกางเกงกูอะพูดกับตัวเองเนาะกางเกงกูคือเปียกวะ